คิดว่าผมใส่กระโปรงแล้วเข้าปะ
หา แล้วทำไมอยู่ๆก็พูดแบบนั้นล่ะ
มันก็ไม่มีอะไรหรอกนะ ทั้งที่ผมก็น่ารักขนาดนี้ แต่ก็ไม่เคยมีใครมาชมผมเลยอะ
แล้วทำไมต้องเป็นกระโปรงล่ะ
ลองดูกระโปรงตรงนั้นสิ พอคิดดูดีๆแล้ว ไม่ใช่ว่ามันเหมาะกับผมมากกว่านางแบบอีกไม่ใช่เหรอ จริงจังนะ
ไปได้ความมั่นใจมาจากไหนวะเฮ้ย
นี่ มาเป็นเพื่อนกันหน่อยสิ ถ้าไปคนเดียวมันจะรู้สึกแปลกๆนะ
ก็ได้ แต่ครั้งเดียวนะ
เสร็จแล้วล่ะ เป็นไงบ้าง ดูไม่เข้าเลยอะ เปลี่ยนกลับดีกว่า
ไม่หรอก ตรงๆเลยนะ
น่ารักชิบหายเลยว่ะ
เอ๊ะ
เอาจริงดิ ความสมบูรณ์แบบนี้เป็นอะไรกัน
เอ๊ะ
เป็นเทพธิดาลงมาเกิดหรือยังไง
เอ๊ะ ไม่ได้น่ารักซะหน่อย
ฮะ อุตส่าห์ชมเลยนะ